สวัสดีครับ พบกับรายการ UNT บอกต่อ ผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ เทปนี้นะครับจะรีวิวเรื่องของตัววิทยุรุ่นใหม่นะครับในตัว Silver Ring นะครับที่เป็นวิทยุ Kenwood นะครับที่อยู่ในรุ่น ของที่เป็นตัว Navigator ทั้งหมดเลยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งวิทยุเลยนะครับเพราะฉะนั้นเทปนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาภาพ กว้างๆนะครับของการใช้งานตัววิทยุรุ่นนี้ให้ทุกท่านได้ลองชมกันนะครับไปครับตามผมมาครับ
ครับคุณผู้ชมครับในตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นวิทยุรุ่นใหม่นะครับเรียกว่าiConnect นะครับที่มีมาใหม่ในรุ่นของที่เป็นตัว ไฟหน้าแบบSilver ring นะครับมองง่ายๆเลยก็คือตัวนี้ ภาพกว้างๆก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ 7 นิ้วของเขาก็ยังคงมีฟังก์ชันเหมือนเดิมก็คือมีส่วนที่ควบคุมจากตรงพวงมาลัยได้เหมือนกันนะครับในรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ในปิคอัพ4ประตูนะครับในรุ่น Z p e t i v e นะครับใน cab ก็มีนะครับที่เป็น Z p e t i v e นะครับดูง่ายๆครับดูที่เป็นเสา shark fin ที่มีเสา shark fin เป็นหลักเลยก็คือตัวเนี้ยเรามีการปรับเปลี่ยนวิทยุเข้ามาด้วยนะครับก็จะเป็นรุ่นของ Kenwood นะครับรุ่นของเขาจะเป็นตัวนี้ครับ DNX 7150 BT นะครับที่บอกตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่บางฟังก์ชันที่เราทำการเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปนะครับจะมีชื่อก็คือเจ้าตัวรหัสตัวนี้นะครับเข้าไปด้วยนะตัวของเขานะครับเริ่มต้นก่อนเลยก็การใช้งานเบื้องต้นหลักๆ ก็จะเป็นตัวปุ่ม power นะครับตรงนี้ด้านล่างจะมีปุ่มฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเปิดก่อนนะตรงนี้ครับจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็มีคำว่า home อยู่ด้วยกันอยู่โหมดเดียวกันนะครับก็เวลาเปิดก็กดทีเดียวครับแล้วก็ปล่อยเลยดูจากไฟสัญลักษณ์สีแดงในมุมซ้ายครับถ้าไฟติดก็เราก็ปล่อยเลยไม่จำเป็นต้องกดค้างนะครับ บางท่านบางทีเปิดกดค้างทิ้งไว้งั้นเลยนะครับไม่ต้องครับไม่จำเป็นนะครับกดทีเดียวแค่นั้นเองก็จะมีคำเตือนครับเพื่อความปลอดภัยกรุณาอย่าดูจอภาพขณะขับรถมีหน้าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับอันนี้เป็นคำเตือนของตัววิทยุตัวนี้เวลาที่ทำการเปิดทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะตัดภาพมีคำเตือนมาอีก step หนึ่งครับ ด้านนี้คำเตือนขึ้นมาเลยว่าแอปพลิเคชันบางชนิดเนี่ยอาจไม่ปลอดภัยหากใช้ระหว่างขับขี่ นะครับเมื่อควบคุมหรือดูแอปจากสมาร์ทโฟน นะครับหรืออุปกรณ์อื่นๆผู้ขับขี่ต้องให้ความสำคัญกับการสังเกตและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด กดปุ่มยอมรับครับเพื่อยอมรับว่าคุณจะยอมรับผิดชอบและความเสี่ยงทุกอย่างมีซ้ายมือเป็นยอมรับกับขวามือเป็นยกเลิกนะครับแน่นอนเราก็ต้องกดยอมรับไปนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยทำไมถึงเขียนแบบนี้ขึ้นมาซ้ำมาอีกเพราะว่าในรุ่นนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้าไปในฟังก์ชันของตัววิทยุได้ด้วยนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับยังคงมี step ในการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำในลำดับต่อไปนะครับผมกดยอมรับเข้าไปก่อนครับ นะครับก็ให้หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ นี่โหมดมันเป็นโหมดกระเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เป็นโหมดนี้คือโหมดสำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอแยกข้ามไปก่อนในเทปนี้เรายังไม่พูดถึงนะครับ เอาหลัก ๆ ของตัวฟังก์ชันก่อนก็กด Home ครับ กด Home ไปเลย ทีนี้หน้าจอก็จะเป็นสีสันสวยงามนะครับ ในฟังก์ชันนี้จะมีด้วยกัน 2 หน้าเมนูนะครับเนี่ยนะครับนี่เลื่อนไปก็มีดูจากข้างบนครับนี่เมนูที่ 1 เมนูที่2นะครับ ตัวนาฬิกาไม่ต้องตั้งเลยนะครับ มันมากับตัวของ ระบบนำทาง iGenie คือ ดูจากสัญญาณดาวเทียมเลยนะเพราะนั้นก็เวลาไม่ต้องมานั่งสนใจแล้วครับ คือตรงแน่นอนครับนี้ใช้ดาวเทียมเป็นหลักในการดึงข้อมูล นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำด้านล่างก่อนนะครับเอาพรีวิวด้านล่างก่อนนะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ก็อันนี้เป็น volume นะครับคือ volume กดขึ้นลูกศรขึ้นนะครับ ก็เป็น volume เพิ่มขึ้น กดลูกศรลงก็เป็น volume เลื่อนลงนะครับ ใช้งานควบคู่กับตัวนี้เหมือนกันครับตรงพวงมาลัยเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับตัวเดียวกัน ถัดมาครับเป็นปุ่ม Navi นะครับ Navi ก็คือกดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตัวระบบนำทางเลยนะครับ หรือว่าจะกดที่ตัว iGenie ตัวนี้เลยก็ได้ นะครับ แล้วแต่ถนัดครับตอนนี้กดตรงนี้ หรือว่าบางทีเราอยู่หน้าอื่นครับเราอยู่หน้าอื่นปุ๊บเราต้องการกด หรือว่าเราเข้าไปในฟังก์ชันที่ลึกกว่านี้นะครับ เราต้องการดู Navigator เลยเราก็กดปุ๊บ Navi ได้เลยเหมือนกัน ก็จะดึงกลับมาหน้า Navi เลยนะครับ ถัดมาครับเป็นเมนู เมนูนี้คือเป็นเมนูที่ถูกซ่อนไว้นะครับ ไว้ใช้งานแบบ ชั่วคราวเลยปุ๊บกดมาเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่ 6 เมนู นะครับ คือเป็นเมนูลัดเข้าไปเลยนะครับ ง่ายขึ้น เช่น ปรับค่าหน้าจอนะครับเนี่ยผมกดเมนูปุ๊บนะครับ ฟับ ก็เป็นการปรับค่าเอาแสงสว่างครับ เอาสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปรับได้เลยตรงนี้ นะครับ กลับมาเหมือนเดิมครับ กดเมนูอีก จอแสดงก็คือปิดครับกลางคืนบางทีบางท่านแบบ ไม่ชอบเลยวิทยุที่แบบไม่มีแสงสว่างมากเกินไปกลางคืนขับมืดๆนะครับ ก็ทำให้หลอกตา เราก็สามารถกดปิดได้นะครับ กดเปิดกดเมนูเหมือนเดิมครับ ก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ กดเมนูอันต่อไปครับกล้องกล้องที่นี้คือกล้องด้านหลังนะครับ กล้องด้านหลังก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ฟังก์ชันแค่นั้นเองครับ ก็คือแทรกภาพจากกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เส้นกะระยะก็คืออันนี้มันเปิดอยู่แล้ว อันนี้เป็นเมนูมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปปรับอะไรไม่แนะนำให้ปรับนะครับในโหมดนี้ แต่ว่าเขามีเพิ่มเติมมาให้นะครับ มีการตั้งระยะได้ด้วยนะครับ ตั้งระยะเส้นเวลาเราถอยหลังนะครับ เวลาเขาเกียร์ถอยหลัง นะครับ ถัดไปครับ มีตั้งค่าก็เหมือนกันครับ เป็นการตั้งค่า ระบบทั่วไป เดี๋ยวผมกล่าวไปเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเมนูลัดที่เข้าไปตั้งค่าได้ด้วยนะครับ เสียงครับเหมือนกันครับ อันนี้ก็ปรับเข้าเสียงได้ว่าต้องการคุมโซนไหมต้องการให้คู่หน้าดังกว่าคู่หลัง หรือว่าคู่หลังดังมากกว่าเบส sub อะไรเงี้ยมีการแสดง surround หรืออะไรเงี้ยนะครับ มีปรับเป็นอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ตัวเสียง นะถัดมาเป็นแอป AWPS ตัวนี้แอปตัวนี้ต้องคุยกันยาวเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่ออุปกรณ์สมาร์ทโฟนนะครับของเราเข้าไปในตัวเครื่องนี้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเข้าตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าเข้าที่แอปก็ได้ นะครับ อันนี้เป็นเมนูของฟังก์ชันเมนูที่ชื่อว่าเมนูนะครับ ถัดมาครับ Home อันนี้ต้องใช้บ่อยหน่อย คือไม่ว่าจะอยู่ฟังก์ชันอะไรแล้วแต่กดทีเดียวครับ ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักก็คือตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ในปุ่มนี้นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้เลยนะครับ ประมาณสัก3-5 วิ ก็จะเป็นการปิดฟังก์ชันนี้ออกไปเลยนะครับ ปิดวิทยุนะครับ ไม่ใช่ปิดฟังก์ชัน ปิดวิทยุ เพราะนั้นเรากดแค่ทีเดียวนะครับ กดทีปุ๊บทีเดียวกดปล่อยแล้วก็จะไปกลับมาหน้าเมนูนะครับอันนี้ครับเป็นโทรศัพท์นะครับ ขึ้นว่า tel กดปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันการควบคุมโทรศัพท์ แต่ว่านี่เรายังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็เลยจะไม่มีฟังก์ชันเป็นไอคอนดำๆคาอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ แต่เราเชื่อมต่อแล้วก็จะเป็นภาพขึ้นมาเลยครับว่าโทรศัพท์ของเรามีดูสมุด รายชื่อได้จากในโทรศัพท์ของเราเลยนะครับมือถือของเรา เอากลับไปในเมนูปุ๊บเดิมนะครับ ด้านนี้ครับขวาสุดเลย ตัวนี้เป็นรูปศรก็คือเอาแผ่นออกนะครับ วิธีการกด1ครั้งปล่อยอย่างนี้นะครับอ่ะมือไวไปหน่อยครับ ขออภัย ถ้ากดกรณีค้างไว้จนดัง2ตึ๊ดๆอย่างเมื่อกี้ที่ผมทำนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่แนะนำเลยนะครับ อันนี้ผมเลยแนะนำในการในเปิดมาแล้วนะครับ เป็นช่องสำหรับใส่การ์ด Navigator นะครับ ห้ามนะครับ ห้ามเอาการ์ดตรงนี้ที่เวลาเราใส่ให้ครั้งแรกกับรถเนี่ยนะครับ หรือว่าในขณะที่ท่านใช้งานอยู่เนี่ย ห้ามเอาการ์ดนี้นะครับ ไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไปย้ายเพลงไปไม่ได้นะครับ หมดสิทธิ์ เพราะว่าถ้าทำปุ๊บเนี่ย จะทำให้ลิขสิทธิ์ลายเส้นของตัวของ Navigator แผนที่เนี่ยนะครับ หายไปนะเพราะนั้นแนะนำ <laughs> อย่ายุ่งนะครับ อย่าไปยุ่งกับเขาตรงนี้ ไว้สำหรับให้ศูนย์บริการอัปเดต เวลาปิดก็กดทีเดียวครับ ต้องให้ดังตึ๊ดนะครับ มือค้างมือไวไปหน่อยครับ นะครับเขายังดังอยู่เลย นี่นะครับ กดทีเดียวครับ เพราะนั้นเวลาเราเอาดิสออกนะครับเมื่อกี้ผมต้องการเอาอย่างนี้ นี่กดทีเดียวครับ กดแล้วปล่อย เขาก็จะเหมือนกับสไลด์ตัวเองมาสัก 45 องศา ก็เราก็ใส่แผ่นซีดีตรงนี้ นะครับ ใส่ได้1แผ่นนะครับ ใส่1แผ่น อ่านหมดเลยนะครับ แผ่น MP3 เลยทุกอย่างอ่านเล่นได้หมดเลยนะครับ เราต้องการปิดก็กดทีเดียวครับ เมื่อกี้ผมค้าง นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันของตัวนี้ตัวแผงควบคุมด้านล่างนะครับ ใช้งานควบคู่กับตัวนี้ด้วยนะครับ เหมือนกันโหมดจะรับโทรศัพท์จากบริเวณพวงมาลัยได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ฟังทำงานควบคู่กันทั้งหมดนะครับทีนี้มาดูในส่วนของหน้าตาฟังก์ชันของในตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะมีไอคอนนะครับในหน้าหลักเนี่ยนะครับหน้าหลักของเขาเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่หลายฟังก์ชันหลายไอคอนด้วยกันนะครับ จะมีไอคอนใหญ่อยู่ 3 ตัวนะครับไอคอนแรกคือระบบนำทาง นะครับ หรือตัว iGenie นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเราต้องการใช้นำทางก็กดตรงนี้ได้เลย หรือว่าด้านล่างครับเห็นไหมครับสีเขียวว่าพร้อมนำทางก็กดจาก2ฟังก์ชันนี้ได้เหมือนกัน หรือจะกด Navi เลยก็ได้นะครับ ถัดมาครับ iPod นะครับ อันนี้กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อ ต้องเป็นอุปกรณ์ iPod เลยนะครับ iPod ตัว iPod เลยนะครับ ซื้อตามช็อปนะครับ ก็ต้องทำการบลูทูธเข้าไปนะครับ เชื่อมต่อถึงกันนะครับที่ตัว iPod นะครับอันนี้สามารถก็คือฟังเพลงจากตัว iPod เลย นะครับ กลับนะครับ เวลาผมนึกจะกลับนะครับปุ๊บกลับไปหน้าเมนูก็กดเหมือนเดิมถัดมาครับโทรศัพท์ นะครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้ากดเข้าไปก็จะเป็นหน้าของฟังก์ชันโทรศัพท์แต่ว่าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับเราจะเป็นไอคอนดำๆอย่างนี้อยู่นะครับ กด3อันนี้นะครับจะเป็นไอคอนหลักที่เหมือนกับต้องใช้งานบ่อยอยู่แล้วเลยจะเป็นตัวใหญ่ นะครับถัดมาครับวิทยุ อันนี้ฟังก์ชันวิทยุกดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นสามารถตัดเข้าสู่วิทยุได้เลย
ห้วยทราย เมืองเขาหินซ้อนครับมี
นะครับก็ ลดเสียงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น เพิ่มเสียง หรือจะเปลี่ยนคลื่นนะครับ จากตรงพวงมาลัยเลยก็ได้นะครับ เปลี่ยนคลื่น นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนที่หน้าจอเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่เราครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน F ฟังก์ชัน FM อะไรต่างๆนะครับ สมมติต้องการจะล็อกเหมือนกันครับ กดค้าง เนี่ยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานครับ ในการล็อกคลื่นเหมือนกันนะครับ โอเค เปิดกลับมาเมนู Disc ครับ Disc ตอนนี้ไม่ได้ใส่แผ่นเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราใส่แผ่นก็จะเป็นฟังก์ชัน ในการตัดเข้ามาเลย สมมติว่าเรากดปุ๊บ เราจะเสียบอะไรก็แล้วแต่นะครับ อุปกรณ์ฟังวิทยุกดที่ไอคอนวิทยุ ฟัง disc ก็กดที่ไอคอน disc นะครับ USB อยู่ตรงไหนครับ อยู่ด้านล่างครับ ตรงนี้ อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของเครื่องเลยนะครับ ตรงนี้จะมีด้วยกัน 2 ช่องครับ คือช่อง USB กับช่อง AUX aux นะครับ ช่อง AUX เนี่ยก็สามารถเสียบอุปกรณ์พวก MP3 เล็กๆนะครับ มีบางท่านจะเชื่อมต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งสองข้างช่องนี้ อีกหนึ่งช่องเนี่ยช่องนี้ไม่ใช่ช่องเสียบ USB นะครับ ช่องนี้เป็นช่องชาร์จไฟขนาด 1 แอมป์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เป็นช่องชาร์จไฟต่างหากนะครับ 1 แอมป์นะไว้ชาร์จพวกโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเล็กๆนะครับ แต่ iPad น่าจะไม่ไหวเพราะว่า 1 แอมป์แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นพวก iPad อะไรต่างๆ ก็ต้องใช้ปลั๊กสัญญาณแปลง ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ช่องนี้มียังคงอยู่ นะครับเสียบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้แต่รุ่นนี้เราเพิ่มให้เนี่ยคือเพิ่มในตัวของช่องเนี่ยเขาจะเขียนมาเลยครับ 5 โวลต์ 1 แอมป์ นะเพิ่มให้เลย แต่ส่วนที่ผมบอกก็คือถ้า USB เราก็สามารถเสียบตรงนี้ นะครับ ในตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ความพิเศษของเขาคือ USB เนี่ยไม่ใช่เล่นแค่ MP3 เดียว สามารถเล่น MP4 ได้ด้วยนะครับ คือบางทีเราโหลดไฟล์จากใน YouTube อะไรแล้วแต่นะครับ เราโหลดมาปุ๊บเนี่ยเป็นไฟล์วิดีโอถูกไหมครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเราเสียบเข้าไปนะครับ อ่านเลยครับ โหลดหนังเข้ามานะครับ อยู่ใน USB ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ เสียบปุ๊บเล่นได้เลยครับ นะครับ ฟังก์ชันนี้แต่ว่าเราต้องดึงเบรกมือนะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังเพลงทั่วไปนะครับ อีกอันนึงครับ อันนี้ ฟังก์ชันนี้ ถ้าท่านกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยท่านจะเจอแบบ เอ๊ะทำไมเป็นหน้ามืดๆถูกตัดเข้ามาสวิตช์เข้าไปโหมดอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นเป็นโหมด select เลยคือให้เราเลือก นะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อนะครับ ต้องขออนุญาตเล่านิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้คงต้องเป็นอีกหนึ่งเทปเลยครับ เราเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมใช้Android แล้วกัน ผมใช้โทรศัพท์ Android ผมก็ต้องทำการเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ ความพิเศษของเขาคือสามารถดู YouTube ได้นะครับ ดู YouTube ดูวิดีโอได้ โดยที่ไม่ต้องดึงเบรกมือ แปลว่าท่านสามารถขับรถได้ แล้วก็ดู ภาพยนตร์ได้ แต่ก็ไม่ได้แนะนำนะครับ เพราะว่าจะท่านจะสังเกตว่าตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับ ครั้งแรกที่เราเปิดเครื่องมาก็จะถามฟังก์ชันนี้อันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เดี๋ยวคงจะเทปต่อไป เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเชื่อมต่อเยอะอยู่พอสมควร นะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งคือสามารถให้ท่านดูหนังได้ โดยที่ไม่ต้องดึงเบรกมือขับดูได้เลย นะครับ กลับก่อนที่ home นะครับ ไว้อันนี้เป็นเทปต่อไปนะครับ เพราะว่าต้องแนะนำกันเยอะอยู่เหมือนกัน ถัดมา ปึ๊บเลื่อนไปครับ สไลด์มาอย่างนี้ จะมี HDMI นะครับ แต่ไม่ใช่ช่องเสียบนะครับ ไม่มีช่องเสียบแล้ว ก็เหมือนกันครับ เมื่อท่านกดเข้ามา จะเป็นหน้าสวิตช์โหมดเหมือนเมื่อสักครู่เมื่อกี้เลย เหมือนเลย ท่านต้องเชื่อมต่อโดยการใช้ Wi-Fi นะครับบลูทูธหรือว่า Wi-Fi ระบบเข้าไป นะครับยิงสัญญาณเข้าไปก็จะเป็นการเชื่อมต่อระบบ ดูหนังผ่านจากตัวช่องนี้เหมือนกันนะครับอันคล้ายๆกันครับแต่ถ้าอันนี้ต้องดึงเบรกมือนะครับแต่ถ้าเข้าผ่านโหมดแอปเมื่อกี้ไม่ต้องดึงเบรกมือเลย นะครับก็เชื่อมต่อได้หลายส่วนเหมือนกัน ถัดมาครับอันนี้บลูทูธเวลาที่เราต้องทำการเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ก็ต้องเข้ามานี้ก่อนนะครับคือเป็นฟังก์ชันแรกที่เราต้องทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับบลูทูธเหมือนกันครับกลับมาที่ Home เสียงครับเหมือนกันก็อยู่ตรงนี้เลยเหมือนกันหรือว่าอยู่ที่เมนูที่ผมแนะนำตอนแรกนะครับจะมีแบบเดียวกันเลย อันเดียวกันนะครับกลับมา Home ปุ๊บ เก็บเมนูเข้าไปนะครับตั้งค่าครับเหมือนกันครับก็คือเข้าไปก็คล้ายๆกับตัวเมนูนี้ที่มีเพิ่มเติมมาตั้งค่าเหมือนกันนะครับ วิดีโอ1วิดีโอ2หมายความว่าอะไรนะครับวิดีโอตัวที่นี้ก็คือต้องเชื่อมต่อเข้าไปนะครับต้องเชื่อมต่อ นะครับต้องใช้เป็นอุปกรณ์อะแดปเตอร์อีกชุดหนึ่งนะครับต่อเข้าไปที่หลังเครื่องอีกหนึ่งช่องคือในรุ่นนี้นะครับเขาจะมีช่องสัญญาณให้นะครับเช่นบางท่านอาจจะดูทีวี นะครับซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีเข้ามา1กล่องนะครับแล้วเราก็ต่อสายเข้าไปแต่ว่าจะต้องให้ทางร้านทำนะครับถึงศูนย์ทำก็คือต้องเอาเครื่องออกมาก่อนแล้วก็ต่อสัญญาณเสียบกล่องเข้าไป นะครับหรือเอาเล่นเกมใครอยากจะเล่นเกมบนรถก็ได้ก็คือต้องเสียบกล่องเข้าไปและในช่องนี้ก็จะมีตัวสัญญาณของตัววิดีโอเนี่ยมีให้2 channel ด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อได้นะครับสุดท้ายครับ standby คือเหมือนกับตัวปิดเครื่องครับปิดเครื่องไว้ก็คือเหมือนกับพักเครื่องไว้เฉย นะครับพักเครื่องไว้เฉยแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรก็กด home กลับมานะครับมี2เมนู นะครับ ก็จริงๆแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะมีตัวรีโมทนะครับรีโมทก็จะให้มากับพร้อมอุปกรณ์เลยก็ไม่มีอะไรครับใช้งานง่ายเหมือนกันดูง่ายนะครับใช้งานง่ายแต่จริงๆแล้ว จากที่สัมผัสดูนะครับจากที่ตั้งแต่เริ่มเปิดตัวเนี่ยนะครับ ผมก็มาลองเล่นดูผมว่าการ touch screen ของตัว Kenwood รุ่นนี้นะครับทำได้ดีนะครับชัดเจนแล้วก็ ติดมือครับภาษาเล่นวิวเรียกว่าติดมือนะครับคือกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บสั่งการได้ไวแล้วก็เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับแบรนด์ของ Kenwood นี่ทำได้ดีอยู่แล้วก็ ตรงส่วนนี้ก็เลือกมาให้เหมาะกับทุกท่านจริงๆนะครับ ก็ในรุ่นนี้นะครับยังมีอยู่ใน MU-X ด้วยนะครับ MU-X รุ่นใหม่นะครับก็ตัดปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อ ที่ยากไปนะครับก็แต่ว่าก็ยังต้องเชื่อมต่อเหมือนกันแต่ว่ามีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อเยอะเดี๋ยวยังไงผมต้องแนะนำในเทปถัดไปแล้วกันนะครับในเทปนี้ก็ ขออนุญาตประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าดูแล้ว ไม่ทำให้ท่านสับสนในตัววิดีโอชุดนี้นะครับก็อยากให้ท่านลองใช้ดูนะครับง่ายๆโอเคแล้วเดี๋ยวผม ไปปิดกันข้างนอกดีกว่าเนาะ ร้อนครับในนี้
เป็นไงบ้างครับกับการใช้งานตัว iConnect ของเรานะครับก็วิทยุรุ่นนี้บอกแล้วว่าใช้งานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับในรีวิวเทปนี้นะครับที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นๆก็คือแค่เบื้องต้นแค่นั้นเองไว้เราพบกันเทปอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียด detail ที่ลึกกว่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับมีข้อติชมใดๆนะครับก็อย่าลืมส่งมาทาง Facebook ของเรานะครับหรือว่าจะทาง YouTube ของเราตอนนี้ก็ทางเว็บไซต์ของเราก็มีเปิดใหม่แล้วด้วยนะครับอย่าลืมครับอีซูซุอึ้งง่วนไต๋ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อแล้วพบกันครับ